ใครบอกว่ากินไก่ในวัดเป็นบาป
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับผม อาจารย์ยอด เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นอุทาหรณ์สอนใจชั้นดีเกี่ยวกับกฎแห่งกรรม เป็นเรื่องที่ย้ำเตือนสติเราได้เป็นอย่างดีว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั้น เป็นสัจธรรมที่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่ว่าจะเนิ่นนานเพียงใด ผลแห่งการกระทำนั้นย่อมส่งผลถึงตัวผู้ก่อเสมอ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด สมมติชื่อว่า บ้านหนองไทรก็แล้วกันนะครับ ณ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ มีวัดเก่าแก่อยู่หนึ่งแห่ง เป็นวัดป่าที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือกันมาก มี "หลวงพ่อคง" เป็นเจ้าอาวาส ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านเสมอมา ในวัดนี้ก็เหมือนวัดต่างจังหวัดทั่วไปนะครับ มีชาวบ้านนำสัตว์มาปล่อยเพื่อสะเดาะเคราะห์ทำบุญต่อชีวิต โดยเฉพาะไก่นี่มีเยอะมาก ไก่แจ้ ไก่ต๊อก ไก่อู เดินเพ่นพ่านเต็มลานวัด กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัดไปแล้ว พระเณรก็เมตตา ชาวบ้านที่มาทำบุญก็โปรยข้าวเปลือกให้ ไก่พวกนี้จึงคุ้นเคยกับคน ไม่ตื่นกลัวใครง่ายๆ ทีนี้เรื่องมันเริ่มตรงที่มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งในหมู่บ้าน นำโดยหัวโจกชื่อว่าไอ้มั่น พร้อมด้วยลูกน้องอีกสองคน คือไอ้เพลิงกับไอ้จุก ทั้งสามคนนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเกเร ไม่ค่อยทำงานทำการ พอตกเย็นก็ตั้งวงดื่มสุรากันเป็นประจำ เรียกได้ว่าไม่กลัวบาปกลัวกรรม มีอยู่วันหนึ่ง เป็นวันใกล้ค่ำ ฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆ อากาศเย็นสบาย เหล้าในวงของไอ้มั่นเกิดหมด แต่ความคึกคะนองยังไม่หมด กับแกล้มก็ร่อยหรอ ไอ้เพลิงซึ่งเป็นคนใจร้อนก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย เหล้าก็หมดกับแกล้มก็ไม่มี จะทำไงกันดีวะ ชักเริ่มหิวแล้วเว้ย ไอ้จุกซึ่งเป็นคนเจ้าเล่ห์ก็พูดเสริมขึ้นมาว่า นั่นสิ ถ้าได้ต้มไก่ร้อนๆ ซดน้ำคล่องคอ แกล้มเหล้าขาวคงจะเด็ดไม่น้อยเลยว่ะ ทันใดนั้นสายตาของไอ้มั่นผู้เป็นหัวหน้า ก็เหลือบไปเห็นฝูงไก่แจ้ของวัดที่กำลังเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่บริเวณรั้ววัดพอดี ไก่ตัวหนึ่งในฝูงนั้นอ้วนท้วนสมบูรณ์ ขนมันปลาบดูน่ากิน ไอ้มั่นยิ้มมุมปากแล้วพยักหน้าให้เพื่อนทั้งสอง พวกมึงอยากกินต้มไก่ใช่ไหม เดี๋ยวกูจัดให้ ไก่วัดนี่แหละอ้วนดีนัก ไอ้เพลิงถึงกับตาโต เฮ้ย จะดีเหรอวะไอ้มั่น ไก่วัดนะเว้ย ของสงฆ์บาปกรรมไตหา ไอ้มั่นหัวเราะลั่น โถเอ้ย ไอ้เพลิง มึงจะไปกลัวอะไร บาปกรรมมีจริงที่ไหน กูไม่เคยเห็น เห็นแต่ไก่อ้วนๆนี่แหละ หลวงพ่อคงท่านก็จำวัดแล้ว ไม่มีใครเห็นหรอกนะ ไอ้จุกรีบสนับสนุน เออ จริงของไอ้มั่น ไม่มีใครเห็นหรอก รีบรีบทำ รีบรีบกิน เดี๋ยวคนมาเห็น ว่าแล้วทั้งสามก็วางแผนกัน ไอ้มั่นเป็นคนดูต้นทาง ไอ้จุกเป็นคนล่อไก่มาใกล้ๆ ส่วนไอ้เพลิงซึ่งว่องไวที่สุดเป็นคนเข้าตะครุบ เพียงไม่นาน ไก่แจ้ตัวอ้วนตัวนั้น ซึ่งเป็นไก่ที่ชาวบ้านนำมาปล่อยสะเดาะเคราะห์ ก็ตกอยู่ในมือของไอ้เพลิง มันดิ้นรนสุดชีวิต ส่งเสียงร้องกระตักกระตาก แต่ไอ้เพลิงก็ใช้มือบีบคอแล้วหักคอมันอย่างแรงจนสิ้นใจคาที่ ทั้งสามรีบวิ่งหน้าตั้ง เอาไก่เคราะห์ร้ายตัวนั้นไปยังกระท่อมชายนา ซึ่งเป็นที่กบดานของพวกเขา ไอ้มั่นก่อไฟ ตั้งหม้อน้ำ ไอ้จุกถอนขน ผ่าท้อง ควักเครื่องใน ส่วนไอ้เพลิงก็ไปหาพริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแถวนั้น เพียงไม่นาน กลิ่นต้มไก่ก็หอมฟุ้งไปทั่ว ทั้งสามซื้อเหล้าขาวขวดใหม่มา นั่งล้อมวง ซดน้ำต้มไก่ ฉีกเนื้อไก่กินกันอย่างอร็ดอร่อย พร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะเย้ยในโชคชะตาของไก่ตัวนั้น และความโง่เขลาของคนที่กลัวบาปกรรม เป็นไงล่ะ ต้มไก่วัด หวานฉ่ำดีจริงๆ ไอ้มั่นพูดพลางเคี้ยวเนื้อไก่ตุยๆ เออ หวานจริง ไม่เห็นมีผีสางเทวดาที่ไหน มาหักคอพวกเรานี่หว่า ไอ้เพลิงเสริม ค่ำคืนนั้นผ่านไป พร้อมกับร่างของไก่ที่เหลือแต่กระดูก กาลเวลาผ่านไป ยี่สิบ ปี ท่านผู้ฟังครับ กฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอ แม้จะดูเหมือนช้า แต่ไม่เคยลืม ไอ้มั่น ผู้เป็นหัวโจก ในวัยกลางคน เขากลายเป็นคนที่มีฐานะดีขึ้นมาหน่อย เพราะไปทำธุรกิจสีเทาบางอย่าง แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็ล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน อาการของเขานั้นประหลาดมาก
เขาเริ่มมีอาการร้อนใน ร้อนเหมือนมีไฟสุมอยู่ในอก ต้องดื่มน้ำตลอดเวลา แต่ดื่มเท่าไรก็ไม่หาย ผิวหนังของเขาเริ่มแดงก่ำ พุพอง เหมือนคนถูกน้ำร้อนลวก แต่ที่น่าประหลาดคือ ผิวหนังที่พุพองนั้น มันไม่ได้แห้ง แต่มันกลับเปื่อยยุ่ย เขาต้องแช่อยู่ในอ่างน้ำเย็นตลอดเวลา แต่พอขึ้นจากน้ำ อาการร้อนรุ่มทุรนทุรายก็จะกลับมาทันที เขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส หมอที่โรงพยาบาลไหนก็รักษาไม่หาย ตรวจไม่พบเชื้อโรค ไม่พบสาเหตุ ไอ้มั่นนอนร้องครวญครางอยู่บนเตียง ร้อน ร้อนเหลือเกิน เหมือนมีใครเอาข้าไปต้ม ช่วยข้าด้วย มันร้อน ภรรยาของเขา นึกสงสัยว่าอาจจะเป็นเรื่องเวรกรรม จึงไปปรึกษาพระอาจารย์รูปหนึ่ง ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อคงที่มรณภาพไปแล้ว พระอาจารย์ท่านนั่งหลับตานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงลืมตาขึ้นมา ถอนหายใจยาว โยม สามีของโยม เขาก่อกรรมหนักไว้นะ โดยเฉพาะกรรมที่เกี่ยวกับการต้ม เขารู้สึกเหมือนถูกต้มในหม้อน้ำร้อนใช่หรือไม่ ภรรยาถึงกับตกใจ ใช่ค่ะหลวงพ่อ เขาร้องว่าร้อน เหมือนถูกต้มตลอดเวลา พระอาจารย์กล่าวต่อ วิบากกรรมมันตามทันแล้ว เมื่อยี่สิบปีก่อน เขากับเพื่อนได้ไปลักไก่ของวัด ไก่ที่เขาปล่อยเป็นทาน เอาไปต้มกินกันอย่างสนุกสนาน บาปปาณาติบาตบวกกับบาปที่ลักของสงฆ์ มันหนักหนาสาหัสนัก ยิ่งเขาไปต้มไก่ทั้งที่มันยังสดสดทรมานมัน บัดนี้เขาจึงต้องรับผลกรรม รู้สึกเหมือนตัวเองถูกต้มทั้งเป็น อย่างที่เขาเคยทำกับไก่ตัวนั้นไม่มีผิดเพี้ยน แล้วเพื่อนอีกสองคนล่ะ เป็นอย่างไร อ้ายเพลิง คนที่หักคอไก่ และเป็นคนพูดจาโอหัง ว่าไม่เห็นมีใครมาหักคอ ชีวิตของอ้ายเพลิง หลังจากนั้นไม่นาน ก็ไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับวัยรุ่นต่างถิ่น ถูกรุมทำร้าย และถูกจับหักคอ ตายคาที่อย่างน่าอนาถ ตายในลักษณะเดียวกันที่เขาหักคอไก่ตัวนั้นไม่มีผิดเพี้ยน ส่วนอ้ายจุก คนที่ถอนขนและผ่าท้องไก่ กรรมตามทันช้ากว่าเพื่อน แต่ก็หนีไม่พ้น อ้ายจุกป่วยเป็นโรคประหลาด โรคผิวหนังเปื่อย โดยเฉพาะที่มือทั้งสองข้าง มือของเขาจากที่เคยใช้ถอนขนไก่ บัดนี้ผิวหนังมันลอกออกเป็นขุย เป็นแผลเวอะหวะ น้ำเหลืองไหลเยิ้ม คันยุบยิบไปหมด เกาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ต้องเอาแปรงมาขัด มาขูด จนเลือดไหลซิบซิบถึงจะพอทุเลา และที่น่าเวทนากว่านั้น ทุกครั้งที่เขากินอาหาร เขาจะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนในท้องอย่างรุนแรง เหมือนมีใครเอามีดมากรีด มาคว้านไส้คว้านพุงของเขา ซึ่งก็คือกรรมที่เขาไปผ่าท้อง ควักเนื่องในไก่ตัวนั้นนั่นเอง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่แหละครับ อำนาจแห่งวิบากกรรม เรื่องของต้มไก่วัดหม้อนั้น ได้ส่งผลสะท้อนกลับมายังผู้กระทำทั้งสามคน อย่างสาสม อย่างเที่ยงตรง อ้ายเพลิงผู้ฆ่า ก็ตายด้วยการถูกหักคอ อ้ายจุกผู้ถอนขนและผ่าท้อง ก็ทนทุกข์กับมือที่เปื่อยยุ่ยและท้องที่ปวดแสบ และไอ้มั่น ผู้เป็นหัวหน้า ผู้นำในการต้ม ก็ต้องทนทุกข์ทรมานดั่งถูกต้มในหม้อน้ำร้อนทั้งเป็น จนกว่าจะสิ้นอายุขัยของเขา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การกระทำใดๆ โดยเฉพาะการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น การลักขโมย โดยเฉพาะของวัดของสงฆ์ แม้จะทำในที่ลับ แม้จะคิดว่าไม่มีใครเห็น แต่กรรมท่านเห็นเสมอ ไม่ว่าจะนานเพียงใด สิบ ปี ยี่สิบ ปี เมื่อกรรมสุกงอม ผลแห่งการกระทำนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราดังเงาตามตัว สำหรับวันนี้ เรื่องเล่า ต้มไก่วัด ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดี และสติในการดำเนินชีวิต จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ